สวัสดีค่ะ เซลเดือน Honda นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถยนต์ Honda City นะคะ รุ่น S รุ่นเริ่มต้นเลย ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่น S นะคะ จะอยู่ที่ 579,500 บาทนะคะสำหรับคันที่จะมารีวิววันนี้นะคะ ก็จะใส่ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติม แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กด้วยค่ะ เดี๋ยวเดือนจะมาพามาดูรอบคันกันนะคะว่าติดตั้งอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงชายด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะโอเคค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ 15 จะเป็นล้อของโมดูโลเลยนะคะ ก็จะได้ลายนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะติดฟิล์มนะคะ ฟิล์ม 3M สีดำนะคะ รอบคัน 60% ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังค่ะ จะมีการติดเซ็นเซอร์ถอยหลังเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ 2 จุด เซ็นเซอร์ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้นะคะ สปอยเลอร์แบบแนบค่ะ แต่ว่าก็จะปีกก็จะยกขึ้นมานิดนึงโอเคค่ะ ก็ดูรถกันรอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินจะพาไปดูภายในกันค่ะว่าภายในมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับกุญแจรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีปุ่มล็อกรถนะคะ ปลดล็อกรถแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายในตัวเลยสำหรับรุ่น S นะคะ จะเปิดฝากระโปรงได้ฝากระโปรงท้ายนะคะได้2จุดค่ะ 1 จากในตัวรถนะคะ 2 จากกุญแจรีโมทค่ะ โอเค แล้วก็ส่วนวิธีการล็อกรถปลดล็อกรถสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเปิดจากกุญแจรีโมทได้อย่างเดียวนะคะ จะไม่มีปุ่มควบคุมนะคะ ที่อยู่ประตูให้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะว่าภายในมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ภายในนะคะ มือจับตรงด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของควบคุมกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ ปรับกระจกสีบานนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ปุ่มล็อกกระจกให้ค่ะ ภายในก็จะเป็นสีดำค่ะสำหรับรุ่นนี้ สำหรับเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลายนี้เลย เบาะของเรานะคะ ก็สามารถปรับเลื่อนหน้าหลังได้นะคะ ปรับสูงต่ำแล้วก็ปรับเอนได้ ค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ ตำแหน่งหมายเลขตัวถังรถยนต์นะคะ สลักด้านบนนะคะ จะเปิดฝาถังน้ำมันด้านล่างก็จะเป็นเปิดฝากระโปรงหน้าค่ะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ นี่ก็จะเป็นพวงมาลัย สำหรับเครื่องเสียงรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบปุ่มกด แต่ว่าก็ จะสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ เราสามารถเปิดฟังเพลงผ่านบลูทูธได้เช่นกันค่ะ ถัดมาค่ะ ระบบแอร์ ระบบเกียร์นะคะ ก็จะมีปุ่ม Econ Mode ให้นะคะ หรือปุ่มประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็ปุ่มฝั่ง ซ้ายมือนะคะ มันจะเป็นปุ่ม Idling Stop นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม ระบบ ดับเครื่องยนต์นะคะ เวลาเราเหยียบเบรกแล้วก็รถติดไฟแดงนะคะ ระบบตัวนี้นะคะ จะทำงานควบคู่กับการรัดเข็มขัดนิรภัยของเรา ถ้าเราไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ระบบก็จะไม่ทำงาน เราสามารถเปิดปิดระบบได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางแก้วให้นะคะ เบรกมือค่ะ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดือนจะพาไปดู ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ แล้วก็ห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ประตูหลังนะคะ ทั้งซ้ายและขวาของเรานะคะ จะมีปุ่มล็อกเด็กให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้ามีเด็กๆโดยสารไปด้วยในรถเราก็สามารถกดปุ่มล็อกเด็กได้ เด็กๆก็จะไม่สามารถ เปิดประตูจากด้านในได้นะคะ จะเปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภายในนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกจุดของตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวยึดคาร์ซีทให้นะคะ ตรงนี้ สองฝั่งเลย แล้วก็จะมีตะขอไว้เกี่ยวนะคะ สองฝั่งเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสัมภาระท้ายนะคะ บริเวณห้องสัมภาระท้ายนะคะ ก็จะมีตัวฉนวน กันความร้อนปิดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่เครื่องมือแล้วก็แม่แรงค่ะ โอเคค่ะ เดือนก็พาดูรถกันรอบคันคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถหรืออยากได้ข้อมูลรถนะคะ ก็สามารถสอบถามเดือนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดือนส่งข้อมูลให้ หรือถ้าใครนะคะอยากเข้ามาชมรถก็สามารถเข้ามาชมรถนะคะ ได้ที่โชว์รูม ฮอนด้าอุบลพันทองของเรา ทั้งสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้เดือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจ้า